โค้งสุดท้ายโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน รอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้ และรอลุ้นกลุ่มตกหล่นอีก สามแสน คนครับ รวมถึงปุ่มตรวจสอบตอนนี้เหลือแค่ สอง ปุ่มเท่านั้นคือ ปุ่มตรวจสอบสถานะ และปุ่มสละสิทธิ์ครับ รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ โอนเงินเราไม่ทิ้งกัน รอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้ ลุ้นกลุ่มตกหล่นอีก สามแสน คน และปุ่มตรวจสอบสิทธิ์เหลือเพียง สอง ปุ่มเท่านั้น คือปุ่มตรวจสอบสถานะ และปุ่มสละสิทธิ์ครับ รายละเอียดนะครับ แหล่งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสาม ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตอนนี้เหลือเพียง สอง ปุ่มเท่านั้นคือ ปุ่มตรวจสอบสถานะ เป็นปุ่มสีเทาครับ และปุ่มสละสิทธิ์ เป็นปุ่มสีแดงครับผม เหลือเพียง สอง ปุ่มเท่านั้นนะครับ ที่ใช้ในการตรวจสอบสถานะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับผม ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานก็จะปิดโครงการนี้แล้วครับ กระทรวงการคลังนะครับ เร่งโอนเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน งวดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม จากคนที่จะได้รับงวดที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสาม เพราะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เลยเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ มิถุนายน หกสาม แทนครับ หลังจากนั้นนะครับ จะถือว่าผู้ได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันงวดสุดท้าย ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งมาตรการ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครบทุกรายแล้วครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จครับ ที่ผ่านการคัดกรองแล้วอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกสิบ ราย จากรายชื่อทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย ที่ผ่านความเห็นชอบที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย และกลไกการช่วยเหลือให้ชัดเจน ก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ พิจารณาใน หนึ่ง เดือนครับ เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่อไป สำหรับกลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันทั้ง สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รายนั้นนะครับ จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน เหมือนกับกลุ่มผู้ลงทะเบียน สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคนก่อนหน้านี้ครับ เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ส่วนจะเป็นเท่าไหร่นั้น รอลุ้นอีก หนึ่ง เดือนนะครับ ดังนั้นผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาจากเราไม่ทิ้งกันกลุ่มนี้ ต้องอดใจรอและคอยติดตามข่าวสารจากกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมของการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวจะดีที่สุดครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับโค้งสุดท้ายโอนเงินเราไม่ทิ้งกันครับ รอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม และรอลุ้นกลุ่มตกหล่นอีก สามแสน คนครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันทุกท่านนะครับ และรอลุ้นกลุ่มตกหล่นอีก สามแสน คน หากข่าวมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบครับ ก่อนจบคลิปกันไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผม กับกระผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ